Rapaura upara Prithvi Akasha.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งนี่คือสกู๊ปโกจิระกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาตอบคำถาม ว่า ทำไมหนัง Shin Godzilla ถึงไม่มีภาคต่อและก็ไม่ควรจะมีแล้วก็ไม่น่าจะมีภาคต่อนะครับซึ่งหลายคนเม้นเยอะมากๆแทบทุกคลิปเลยที่เกี่ยวกับ Shin Godzilla ว่า อยากดูภาคต่อทำไมไม่มีภาคต่อนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะบอกถึงข้อเท็จจริงแล้วก็ ความรู้สึกของผมว่าทำไมไอ้เรื่อง Shin Godzilla เนี่ยถึงแม้ผมจะอวยมากแค่ไหนผมจะรักมันมากแค่ไหน แต่คิดว่าอย่าเลยภาคต่อนะครับ ก็อื่นเนี่ยไอ้เรื่องภาคต่อเนี่ยมันก็มีมาแต่ตอนออกฉายใหม่ๆแล้วนะครับ โดยตอนที่เขาฉายรอบพิเศษของ Shin Godzilla ในวันที่ 15 กันยายนปี 2016 ที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นรอบพิเศษไง ก็จะมีผู้กำกับฮิเดกิอันโนะแล้วก็เหล่านักแสดงมาดูด้วยเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าก็มีการถามกับทีมงานถามกับผู้ฮิเดกิอันโนะเลยว่าเอ้ยมีความเป็นไปได้ไหมที่จะมีภาคต่อนะครับ โดยตัวนักแสดงอย่างคุณฮิโรกิฮาเซกาวะเนี่ยก็บอกว่า เขาก็อยากเล่นนะภาคต่อเขาก็สนุกกับการรับบทหนังในหนังภาคนี้นะครับ Shin Godzilla แต่นี่ยากของนักแสดงเนาะยังไงซะ หัวหอกที่ใหญ่สุดในการทำหนังเนี่ยก็ต้องเป็นโปรดิวเซอร์ผู้กำกับแล้วก็ทีมเขียนบทอะไรแบบนั้นนะครับเมื่อตอนที่ฮิเดกิอันโนะเนี่ยถูกถามเกี่ยวกับภาคต่อนะครับ อันโนะก็บอกตรงๆว่ามันก็ไม่ใช่การตัดสินใจของเขาเนาะ ฮิเดกิอันโนะก็บอกว่าการตัดสินใจเนี่ยมันก็ไม่ใช่การตัดสินใจของเขานะครับเพราะว่าเจ้าของหนังก็อดซิลล่ายังไงก็คือโตโฮนะครับคือโตโฮว่าเขาจะสานต่อหรือไม่ยังไงก็ตามนะครับ ซึ่งสำหรับเขาเนี่ยก็ถือว่าก็โอเคถ้าเกิดเขาถูกทาบทามให้กำกับต่อ แต่มุมมองเขาเนี่ยก็บอกว่ามันจะน่าสนใจกว่านี้ถ้าเปลี่ยนผู้กำกับเป็นคนอื่นอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งทำให้เห็นว่าถึงแม้ตัวโนะเนี่ยจะไม่มีปัญหาที่เขาจะทำภาคต่อแต่เขาก็ไม่ได้อยากจะทำเท่าไหร่นะครับแต่เราก็จะเห็นว่าสุดท้ายก็ไม่มีการประกาศภาคต่อแต่อย่างใดและเขาก็เริ่มสานจักรวาลใหม่ของแฟรนไชส์ก็อดซิลล่าคล้ายๆกับยุคมิเลเนียมก็คือ มันแทบจะไม่ต่อกันเลยนะครับแต่ที่ต่างกว่าคือก็อดซิลล่ายุคเรวะนั้นเปลี่ยนรูปแบบกระทั่งสื่อด้วยนะครับที่ผ่านมามันจะเป็นหนังใหญ่มาตลอดใช่ไหมเรียกว่าคราวนี้เนี่ยหนังก็อดซิลล่าญี่ปุ่นที่ผ่านมาเนี่ย แตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะครับไม่ว่าจะเป็น Shin Godzilla ที่เป็นหนังใหญ่หนัง reboot ด้วยหนัง reboot แบบโดดๆเลยนะคล้ายๆกับ Final War เนาะ และเรื่องต่อมาเนี่ยก็กลับเป็นแอนิเมชันก็อดซิลล่าขนาดยาวเรื่องแรกของแฟรนไชส์ก็อดซิลล่าที่เป็นแอนิเมชันขนาดยาวนะครับ ซึ่งก็ทำมาเป็นไตรภาคแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จเสียเท่าไหร่นะครับและต่อมาก็ Godzilla Singular Point ที่เป็นแอนิเมชันซีรีส์นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกของก็อดญี่ปุ่นเช่นกันที่มีก็อดซิลล่าเนี่ยมาเป็นอนิเมะญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการนะครับแบบซีรีส์เนาะ ส่วนในวันที่ 18 กรกฎาคมปี 2017 นั้นตัวผู้กำกับอีกคนนะครับชินจิฮิกุจิเนี่ยเขาได้กล่าวในงาน G-Fest นะครับว่า เงื่อนไขสัญญาระหว่างโตโฮกับ Legendary เนี่ย ทำให้โตโฮเนี่ยไม่สามารถสร้างหนังยาวก็อดซิลล่าได้เพราะว่าเขาให้ Godzilla MonsterVerse เนี่ยสร้างหนังไปก่อนจนกระทั่งหลังจาก Godzilla vs Kong เนี่ยออกฉายไปนั่นเองนะครับนั่นก็ถือว่า หลังจาก Godzilla vs Kong เนี่ยคิดว่า MonsterVerse เนี่ยก็คงจะยังไม่มีหนังสักพักหนึ่ง ดังนั้นมีความเป็นไปได้แน่นอนว่าในอนาคตนี้หนังก็อดซิลล่าญี่ปุ่นที่เป็นหนังคนแสดงนั้นมาแน่นอนนะครับแต่คิดว่าก็คงจะไม่ใช่ Shin Godzilla เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเหมือนทางผู้บริหารโตโฮเนี่ยเขาตัดสินใจเลยว่า จะไม่สร้างสานต่อ Shin Godzilla แต่จะเป็น World of Godzilla คงจะเป็นหนังสไตล์สัตว์ประหลาดสู้กันเหมือนเดิมนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ประกาศว่ามันจะมาโทนไหนนะครับระหว่าง สัตว์ประหลาดชุดยางหรือว่าจะเป็น CG แบบ Shin Godzilla นะครับแต่ถ้าสัตว์ประหลาดเยอะขนาดนั้น CG ขนาดนั้นนี่โอ้โหงบบานปลายน่าดูนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความเข้าใจผิดว่าเอ้ยมันจะมีหนังภาคต่อ Shin Godzilla เหรอเพราะว่ามันมีชินคิงกิโดล่าด้วยนะครับซึ่งเราว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ปรากฏตัวในหนังนะครับมันปรากฏตัวในพวกเครื่องเล่นซะมากกว่านะครับเพราะว่า Shin Godzilla ญี่ปุ่นนั้นดังมาก ทำให้มันเนี่ยไปโผล่ในสื่อหลากหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะไป crossover กับชินจังบ้างอยู่ในสวนสนุกบ้างนะครับพวกอะไร สวนสนุก 4D อะไรแบบนั้นนะครับ ด้วยความที่มันเป็นสวนสนุกเนาะเขาก็เลย Shin Godzilla เนี่ยมีคู่ปรับเป็นไคจูบ้างนะครับก็เลยเป็นชินกิโดล่านะครับ นี่คือส่วน fact เนาะ ดูเหมือนว่าก็คงจะไม่สานต่อแหละตำนาน Shin Godzilla นะครับ อ่ะเรามาดูมุมมองผมมองว่าทำไมผมคิดว่าไม่ควรจะมีภาคต่อนะครับ ผมคิดว่ารูปแบบของ Shin Godzilla เนี่ยถึงแม้หนังจะโดนอวยมากแค่ไหนและการชื่นชมจากญี่ปุ่นมากแค่ไหนเนี่ยมันที่ผมชอบมากเนี่ย การที่ภาคต่อเนี่ยมาทำให้มันเนี่ยเสีย mood tone ความเป็นหนังก็อดซิลล่าไปจนหมดนะครับ ส่วนผมคิดว่ารูปแบบของ Shin Godzilla มันก็เหมือน GMK อ่ะ GMK เองก็เป็นหนังก็อดซิลล่าที่ได้รับการชื่นชมกันว่ามันสนุกมากการตีความก็อดซิลล่าที่แปลกประหลาดไม่ต่างจาก Shin Godzilla นะครับ แถมไปทางแฟนตาซีด้วยไปคาเลก็อดซิลล่าเนี่ยไปในโทนแฟนตาซีนะครับวิญญาณรวมพลังกลายเป็นก็อดซิลล่านะครับประหลาดมาก แล้วเราก็จะเห็นว่ามันก็จบค้างเหมือนกันนะครับเหมือนกับที่ Shin Godzilla มีลูกหลานที่หางก็อดซิลล่าตัวก็อดผีเองถึงแม้มันจะตายแต่มันก็ไม่ได้ตายนะครับมันยังเหลือหัวใจอยู่ยังไงซะมันก็ยังคงเป็นวิญญาณนะครับ ทำให้ถึงแม้เราจะเห็นว่าก็ GMK เนี่ยเป็นหนังก็อดซิลล่าที่ประสบความสำเร็จที่สุดในยุคมิเลเนียมแต่เขาก็ไม่สานต่อใดๆตรงข้ามหนังที่สานต่อกลับเป็นคิริวซึ่ง มันก็เป็นหนังที่ประสบความสำเร็จในยุคมิเลเนียมเช่นกันนะครับแต่ด้วยโทนที่ ตัวคิริวก็อดซิลล่าเนี่ยมันยังเป็นหนังก็อดซิลล่าอยู่เนาะคือไคจูตีกันอะไรแบบนั้นนะครับมันยังพอสานต่อได้ แต่ตัว GMK เนี่ยสัตว์ประหลาดผู้พิทักษ์ก็ม่องเท่งไปหมดแล้วเนาะ แถมถ้าเกิดวิญญาณรวมตัวกันมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวก็อดซิลล่าก็เป็นได้อะไรแบบนั้นนะครับคือพล็อตเรื่องมันจะไปไกลมากอะ แต่นั่นคือไปให้สุดแล้วอยู่ที่ภาคเดียวพอนะครับเหมือนที่ Shin Godzilla เป็นเราก็เห็นว่าหลายคนคงรู้ว่าใครกำกับอะแน่นอนฮิเดกิอันโนะถึงแม้หนังนี้จะมีผู้กำกับ2คนแต่คนเขียนบทหลักๆคือฮิเดกิอันโนะหลายคนก็คงรู้ชื่อเสียงเรียงนามของเขานะครับว่าผลงานก่อนหน้านี้เนี่ยขนาด Easter egg หลายอย่างเนี่ยแม่งก็เอามาใส่ Shin Godzilla นะครับอย่างอีวานเกเลียน เราก็เห็นว่าโอ้โหตอนจบนั้นถ้าเกิดสมมติมันสานต่อเนี่ยเผลอๆไปเชื่อมกับอีวานเกเลียนมันยังเชื่อมกันได้เลยอะไรแบบนั้นนะครับ คือสามารถเอาไปแต่งเป็นอีวานเกเลียนในเวอร์ชันโลกอนาคตอย่างได้เลยนะครับประมาณว่าปี 2016 เกิด Second First Impact ขึ้นมานะครับตัวลูก Shin Godzilla นั้นกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบทรงพลังดั่งเทวทูตนะครับแล้วก็ตูมนะครับโลกแตกอะไรแบบนั้น คือมันทำได้อะ แน่นอนว่าลูกของมันเนี่ย evolve ไปแล้วไงมันหลุดโทนจากความเป็นก็อดซิลล่าที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานไดโนเสาร์มีครีบหลังอันนี้มันเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบมนุษย์ที่มีครีบหลังและมีหางไงมันเลยจุดนั้นมันเลยจุดของความเป็นหนังก็อดซิลล่าไปไกลมากแล้วนะครับ นั้นจะไม่แปลกที่เขาไม่ได้รับการสานต่อนะครับ ถึงแม้จะเป็นตอนเจอบุคคลลุกมากเอ้ยอยากรู้เลยแบบนั้น แต่มุมนึงก็รู้สึกว่าดีแล้วที่เขาไม่ได้สานต่อมันจะเลยไปไกลนะครับเพราะว่ายังไงหนังก็อดซิลล่าเนี่ยมันก็มี เขาเรียกว่าไงอะไม่อยากบอกว่ากรอบอะเรียกว่ามันมี กิมมิคของมันน่ะ มันมีรูปทรงที่เป็นบรรทัดฐานของมันนะครับต่อให้เปลี่ยนดีไซน์ไงเนี่ย ดีไซน์ของมันก็ต้องอยู่ในคง mood tone ของก็อดซิลล่าขนาดไตรสตาร์ก็อดซิลล่าถึงแม้หลายคนจะด่าว่ามันเป็นก็อดซิลล่าที่กากที่สุดแต่รูปร่างของมันเนี่ยเราก็ยังเห็นว่ามันก็ยังพอมีทรงความเป็นก็อดซิลล่าอยู่นะครับมีครีบหลังเป็นสัตว์เลื้อยคลานอะไรแบบนั้นเนาะ นึกภาพตัวร่างห้าของ Shin Godzilla นี่คือเราจะไม่เรียกว่าก็อดซิลล่าหรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นเอวาก็ได้อะไรแบบนั้นนะครับ แต่เราก็เห็นว่า Godzilla Singular Point นั้นก็พยายามฉีกกรอบจากก็อดซิลล่าที่ผ่านมาเนาะทั้งโครงเรื่องเอ่ยความสามารถก็อดซิลล่าเอ่ยมันกลายเป็นการ์ตูนแนวปรัชญาไปโดยปริยายนะครับแต่น้อยดีไซน์ก็อดซิลล่าเนี่ยก็ยังคงรูปแบบของความเป็นตัวก็อดซิลล่าอยู่เนาะคือดีไซน์มันยังคงเท่าเดิมคือดีไซน์มันยังเหมือนเดิมอยู่อะแค่ทำให้เนื้อเรื่องมันดูฉีกกรอบไปไกลแค่นั้นเองนะครับคือถ้าเกิดสมมติตัว Shin Godzilla จะมีภาคต่อเนี่ย เขาก็ต้องคงดีไซน์ก็อดซิลล่าแบบเดิมเอาไว้อยู่นะครับอย่าให้มันเปลี่ยนเป็นร่าง5ไปตลอดเลยอะไรแบบนั้นก็ได้นะครับ ถ้าเขาจะสร้างอะนะ แถมตัวฮิเดกิโนะเองคงไม่ว่างนั่นแหละ ชินอุลตร้าแมนโดนเลื่อนฉายไปไม่รู้เขาทำเสร็จหรือยังแถมยังมีชินคอมมานเดอร์อีกนะครับ รอดูซิว่าแกจะมีชินอะไรต่อนะครับชินกาเมล่าชินซูเปอร์เซนไตชินอะไรสักอย่างเอามาสักชินเถอะ พูดถึงชินก็ชินอีวานเกเลียนรีวิวภาคล่าสุดก็จบแล้วเนาะผมได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วว่าผมรู้สึกไงกับภาคนี้ก็ลองไปดูกันได้อีวานเกเลียนภาค3+1เนี่ยก็ไปดูใน Amazon Prime นะครับ นะว่าเป็นอนิเมะที่เป็นอนิเมะส่วนตัวของฮิเดกิโนะมาก เป็นของรักของชังของ <laughs> เป็นทั้งของรักแล้วก็ของชังของตัวอันโนะเองเนาะแล้วก็เจอว่าแกทั้งรักแล้วก็ทั้งเกลียดนะครับผลงานของตัวเอง มาถึงได้ดูส่วนตัวแบบนั้นมากในภาคจบนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วท่านผู้ชมคิดว่าเหตุผลอะไรที่ Shin Godzilla ควรจะมีหรือไม่มีภาคต่อ เรามาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะครับในคอมเมนต์ด้านล่าง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ